วันนี้มีแฟนคลับส่งของมาให้เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน มันจะเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แต่ขอบคุณคนที่ส่งของมาให้ด้วยนะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรอ่ะ แกะยังไงล่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร อุ้ยตอนนี้เราก็แกะมาได้เรียบร้อยแล้ว เราก็แกะได้แล้ว เราก็แกะได้แล้วอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะอยากรู้ไหม มันคืออะไรอะไรเนาะไม่ได้แกะเลยอ่ะ มันกินอ่ะ กินเหมือนมะม่วงมัน เดี๋ยวนะ คนที่ส่งมาให้นี่บอกช่วยบอกหน่อยนะ คนที่ส่งมาให้ช่วยบอกหน่อยว่ามันคืออะไร คืออะไรอ่ะ แกะไม่ได้อ่ะ เออนี่ไงแกะได้แล้ว เฮ้ย ฮะ อยากรู้จังเลยมันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร มะม่วงอ่ะ มันคือมะม่วง โอ้ยมะม่วง มะม่วง มันคือมะม่วง น่ากิน น่ากินจังเลย มีมะม่วงหลายลูกเลย อยากกินไหมอ่ะ บอกให้ อยากกินมะม่วงจังเลยอ่ะ ได้เลย ขอจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใครจะส่งมาอีกส่งมาได้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย